คุณผู้ชมครับน่าเสียดายเหลือเกินครับเมื่อสักครู่นี้ก็ฉัตรชัยบุตรดีก็แพ้กับวลาดิเมียร์นิคิตินไปแบบค้านสายตาของเราเหลือเกินครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศย้อนหลังที่บ้านของฉัตรชัยบุตรดีครับ บรรยากาศที่บ้านเลขที่ 197/10 ซอยเจริญสุขถนนพระราม 4 คลองเตย กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นบ้านของเจ้าสดฉัตรชัยบุตรดี อีกหนึ่งกำปั้นความหวังของไทย ที่ลงทำการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นในรุ่นแบนตัมเวท หรือ 56 กิโลกรัม ในศึกโอลิมปิกเกมส์ที่นครริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาครับ ก็เป็นไปอย่างคึกคักครับ แม้ว่าจะไม่มีการจัดงานหรือว่ากางเต็นท์เพื่อเชียร์กำปั้นไทยอย่างเช่นที่อื่น
โอเค
แต่บรรดาเพื่อนบ้านในละแวกเดียวกันก็ต่างเข้ามาให้กำลังใจกันจนเต็มบ้านเลยครับ ส่งผลให้เสียงดังกระหึ่มไปทั่วซอยเจริญสุข โดยเฉพาะในจังหวะที่เจ้าสดชกได้จะแจ้งกว่า ยิ่งทำให้เสียงเชียร์ดังขึ้นเรื่อยๆ ภายหลังจากที่การแข่งขันเสร็จสิ้นครับคุณจิ๊บหรือว่าคุณจุฑารัตน์บุตรดีภรรยาของฉัตรชัยบุตรดีได้กล่าวอย่างสุดเซ็งเลยครับว่าวันนี้สามีของเธอชกได้ดีและมีสมาธิมาก ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็คิดว่าไม่มีทางแพ้อย่างแน่นอน แต่เริ่มมาเอะใจก็ตรงที่ผู้ตัดสินเตือนบ่อยเหลือเกิน ซึ่งก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องจับแยกครับ
คิดว่าอย่างน้อยเราน่าจะชนะ 2-1 ค่ะ ที่ว่ายกแรกก็ไม่น่าแพ้ด้วย และยก2ก็คิดว่าขาดด้วย ยก3ก็ยังพอแลกอยู่ค่ะ เริ่มทำให้กรรมการเตือนบ่อยมาก ก็รู้สึกแปลกๆแล้วค่ะ พ่อแพ้หรือชนะ ฮะ แพ้หนูเป็นไง รู้สึกไงคะ รักพ่อ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ พ่อก็เก่งเนาะ ใช่ไหมคะ โอเค ค่ะ
นอกจากนี้ภรรยาเจ้าสดยังกล่าวเพิ่มอีกว่ายังไม่ทราบว่าหลังจากนี้สามีของเธอจะยังชกมวยสากลสมัครเล่นต่อไปหรือไม่ คงต้องให้กลับมาถึงเมืองไทยก่อนแล้วจึงจะมีการตัดสินใจครับ